สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Revo ตัว Rocco นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับล้อตัวนี้เป็นล้อตัว Minor Change เลยนะนะครับเป็นตัว Rocco เลย นะครับถ้าตัวก่อน Minor Change จะเป็นลายก้านดำๆนะครับไม่มีหน้าเงา นะครับตัวนี้ตัว Minor มันจะเป็นหน้าเงา นะครับก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับมันศักดิ์ศรีมันคือ Rocco ทั้งคู่ นะครับได้หมดนะครับแต่ราคามันต่างกันตรงที่ความหมายความนิยมแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้ล้อแท้นะครับก็จะมีตาโตโยต้าเห็นไหมครับชัดเจนนะ นะครับตาโตโยต้านะ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบแปด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตอยู่ที่ห้า อา ออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบ นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบนะสิบแปด เจ็ดนิ้วครึ่งสามสิบนะครับออฟเซ็ตสามสิบนะเป็นล้อผลิตบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับตรงนี้นะ นะครับให้ดูเลยนะครับสวยงามชัดเจนนะนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อล้อตรงนี้นะครับจะซื้อล้อเปล่าก็ได้ล้อพร้อมยางเราก็ขายไม่อยากได้ยางตัวหนังสือสีขาวผมก็มียางตัวอื่นใส่ให้ได้หมดจัดได้ตามสั่งสนใจสอบถามได้เรื่องล้อที่ต้องการก่อนได้นะครับแล้วเรื่องยางเดี๋ยวเรามาว่ากัน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับก็ตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตร ติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ